One News ตรงไปตรงมา
ครับ
ครับก็ล่าสุดก็เป็นเรื่องคดีเกี่ยวกับการชุมนุมนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าขณะนี้นะครับทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ได้รับสำนวนยื่นคำร้องมาจากปปชนะครับได้นัด
ค่ะ
มีการนัดพิจารณาคดีนัดแรกแล้วนะครับหลังจากประทับรับฟ้องก็คือคดีที่ปปชยื่นฟ้องคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกแล้วก็พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตรองนายกพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผบตรและพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วอดีตผบชน ทั้งหมดเป็นตำแหน่งเมื่อปีห้าหนึ่งนะครับปปชยื่นฟ้องกรณีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการสั่งสลายการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรที่บริเวณหน้ารัฐสภานะครับเมื่อ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสองคนบาดเจ็บ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนคดีนี้ปปชฟ้องไปสู่ศาลฎีกานักการเมืองศาล ประทับรับฟ้องนัดพิจารณาคดีนัดแรก สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับแต่ก็มีคำถามกลับมาว่าแล้วคดีสลายการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงในปี ห้าสาม ในสมัยรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและคุณสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรี เรื่องนี้มีคนยื่นฟ้องไว้กับปปชเหมือนกันในกรณีข้อหาเหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าล่าสุดปปช ได้แถลงบอกว่ามีการเลื่อนการสรุปสำนวนการไต่สวนคดีออกไป โดยบอกว่าจะต้องให้ชุดอนุกรรมการไปตรวจสอบข้อมูลพยานหลักฐานให้ละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้น ก็เลยทำให้ถูกอดมองไม่ได้ว่ามาตรฐานในการพิจารณาคดีแท้จริงแล้วเป็นอย่างไรแต่ว่าในมุมของปปชบอกว่าไม่ได้เป็นการยื้อคดีไม่ได้เป็นการที่จะไม่ทำคดีของกลุ่มใดและไปทำของกลุ่มใดเร็วช้ากว่ากัน แต่ว่าต้องให้ความเป็นธรรมในการไปดูพิจารณาพยานหลักฐานต่างๆให้รอบคอบนะครับนี่ไม่รวมกับคดีของโครงการรับจำนำข้าวที่ก็มีเรื่องของโครงการรับประกันราคาข้าวในสมัยของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ที่ถูกมองว่าสำนวนยังไปไม่ถึงไหนเพราะว่าปปชบอกว่าตอนนั้นมีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปลายปีห้าสี่ทำให้หลักฐานสูญหายไปหมดนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องกรณีการรักษาความปลอดภัยดูแลความปลอดภัยให้กับอดีตนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เชียงใหม่แล้วมีการไปตรวจค้นรถขบวนอย่างเข้มงวดซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารยืนยันแล้วนะครับว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยตามปกติสำหรับบุคคลระดับ วี ไอ พี แต่ก็ถูกอดไปเปรียบเทียบไม่ได้กับกรณีที่ อดีตเลขาธิการกปปสคุณสุเทพเทือกสุบรรณที่ปัจจุบันคือพระสุเทพปภากโรนะฮะที่มารับกิจนิมนต์จากสวนโมกนะครับมาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ก็มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่เหมือนกันจากทางเจ้าหน้าที่ใช้กำลังห้าสิบกว่านายในการดูแลในการมารับกิจนิมนต์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแต่ทำไมลักษณะไม่เหมือนกับกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ อันนี้ก็คงต้องรอดูกันไปนะครับแต่ว่าไม่ได้ฟังเสียงกันมานานนะครับลองไปฟังเสียงของพระสุเทพนะฮะพระสุเทพประภากโรหรือว่าอดีตคุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส ก็บวชมานานพอสมควรนะครับ หลังจากชุมนุมทางการเมืองเสร็จสิ้นแล้วมีการรัฐประหารพระสุเทพได้กล่าวเอาไว้ในวันที่มารับกิจนิมนต์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงว่าทำไมถึงยังไม่สึก กังวลอะไรแล้วในช่วงที่บวชอยู่นี้ ทำไมถึงไม่อยากพูดเรื่องการเมืองเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ญาติโยมมาก็เอาอาหารตักใส่บาตรทุกอย่างใส่ในบาตร แกงส้มแกงคั่วแกงจืดต้มยำน้ำพริกลงในนั้นหมดเลย อตอนดูโยมใส่ก็เพลินดีนะแต่ว่าตอนจะฉันนี่ก้มลงไปดูในบาตรนี่ อืม พอๆกับถังขยะเลย เขาไม่ต้องการให้พระเนี่ยติดยึดอยู่กับรสอาหาร ฉันอาหารเพียงเพื่อให้มีชีวิตอยู่เพื่อปฏิบัติธรรมะเท่านั้น นี่คือชีวิตของความเป็นพระอยู่อย่างนี้ แต่ดีมากเลยนะโยม ไม่ต้องไปกังวลอะไร อาตมาเมื่อก่อนตอนเป็นฆราวาส นอนยาก เหมือนกับโยมทั้งหลายเนี่ยมีเรื่องต้องคิดมากภาษาพระเขาบอกว่ามีนิวรณ์มาก พอนอนพลิกซ้ายพลิกขวามือก่ายหน้าผากคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ ยิ่งตอนเดินกระบวนอยู่ นอนไม่หลับไม่รู้ตื่นเช้ามาถูกยิงอีกหรือเปล่า ขว้างระเบิดใส่หรือเปล่าอ้าวนี่ก็จะไม่พูดอะไรตามไปด้วย
สรุปพระสุเทพบอกว่าเป็นพระจำวัดก็สบาย
อืม
อืม
ใจดีไม่
ค่ะ
ครับ
ต้องกังวลว่าตื่นมาจะโดนยิงโดนระเบิดหรือเปล่า
อืม
อืมนี่เป็นความในใจอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ยังบวชไม่สึกอยู่
นะฮะ ครับ
ครับ
ฮะ
ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา